สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามื้อนี้แอลสิได้เห็ดผึ้งหลายบ่ อากาศมื้อนี้เป็นใจจ้ะ ครึ้มแต่ว่าบ่มีฝน นี่ก็สิเป็นป่าย่างง่ายแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ชื้นบ่แฉะ ฝนบ่ตกเนาะ โอเค ไปลุ้นกันเลยจ้ะ ว่าแอลสิได้เห็ดอีกบ่มื้อนี้ ไปกันเลยจ้า มาแล้วจ้ะ ย่างเข้ามาปุ๊บก็ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เฒ่าแล้ว ไปต่อ นี่ ตุ่มๆ เลยนะจ๊ะ นี่ถ้าขาเป็นแบบนี้แอลก็สิตัดออกหลายแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็เข้าใจแน่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันก็บ่ได้งามเนาะ ขามันก็ได้ แอลก็เลยตัดออกหลายแน่เนาะ เกิดอยู่ในป่าฮกๆ เฒ่าแล้วดอกนั่นนะ เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง เฒ่าแล้วพุ้น ตาเสียดาย แต่ว่ามาเอาดอกนี่ตุ่มๆ จ้ะ นี่ โอ้ ขามันนิ่มกะสิแหละจ้ะ เวลาเฮาตัดมันกะสิไปง่ายแน่เนาะ ขามัน มา ดอกตุ่มๆ นี่เหตุผลว่าเป็นหยังแอลค่อยตัดขาออกหลาย นี่บางอันนี่ก็คือดอก เฮาก็ต้องตัดเข้าไปเบิ่งจ้ะ เพราะว่าถ้ามันเน่าเฮาก็ตัดถิ่ม เฮาก็ มันกินบ่ได้ เห็นบ่น่ะจ้ะพี่น้อง <sighs> หม่นป่าคือเก่าเนาะ เฮาก็ได้ หาเห็ดกะ อากาศดีก็ดีจ้ะ เพราะว่าหม่นป่ามันก็สิง่ายเนาะ เฮาก็บ่เปียกบ่จื้น มาครั้งก่อนเนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าขามันเป็นแบบนี้ แอลคือแอลตัดออกหลายแน่ แต่ว่าดอกมันดีไงจ้ะ นี่ เหตุผลมันมีเหตุและผล เวลาแอลเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่ง <laughs> คือพวกเจ้าก็ต้องเข้าใจเด้อจ้ะว่า ขามันนิ่มหรือมันแมงมันเป็นวาวๆ จังซี่ก็คือมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ได้แต่ดอกอีหลี คุยลุยซะ หักตั้งแต่อยู่ในดินแล้ว ตะมุตะมิจ้ะพี่น้อง เหลียวไปทางนู้นก็รออีกดอกหนึ่ง นู้น อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พุ้น <laughs> ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ มาจ้ะ เก็บเห็ดนำกันจ้ะ ดอกกำลังตะมุตะมิพี่น้อง งามงาม นี่ งามกะดอก อากาศดีคักมื้อนี้พี่น้อง ฝนบ่ตกจ้ะ ไป เฮาเก็บต่อ โอ้ พ่อพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ นั่น โอ้ย สิซูมให้เบิ่งเด้อ นั่น <laughs> มาจ้ะ เก็บดอกนี้ก่อน เป็นจั่งใดล่ะดอกนี้ บ่ถืกแดด นี่เด้ เป็นยังไง ขามันนิ่ม แอลก็ตัดออกหลายแน่เนาะจ้ะ นี่ นี่ก็เอาออกแน่จักหน่อย กินได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เอารังผึ้งออกเนาะ เพราะว่าเอาไปแกงแล้วมันก็นิ่มเนาะ หมุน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 ป่า นี่ ไปต่อ โอ้ ดอกอวบๆ งามๆ เลย แมง แมงบักหลายหนึ่ง เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดเหลือง หรือคนสวีเดนเขาก็เอิ้นว่า เห็ดคันตาเรลเลอร์นะจ๊ะ เอาไปผัดเนยพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่รู้จัก ก็นี่แหละจ้ะ คนสวีเดนเขามักกิน เอาไปผัดใส่เนยแล้วก็กินเป็นอาหารฟรุกอสจั่งซี้นะ กับขนมปังพี่น้อง แซ่บ แอลก็มัก ลูกชายแอลก็มักจ้ะ นี่ ดอกใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะพี่น้อง คัก แซ่บจั่งซี้ ลมอากาศประมาณว่าครึ้มกะลมเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอากาศดีจ้ะ โอ้โห พี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ จั่งซี้ก็กินแซ่บเด้อพี่น้อง เก็บเอาเลยจ้ะ นี่ โอ้ ขาใหญ่มาก อันนี้นี่ ขานี่ แอลเอาไว้หลายเด้ เพราะว่ามันแข็งจ้ะพี่น้อง เห็ดอันเผิ้งขาลายนี่ แอลเอิ้นแต่เห็ดเผิ้งขาลายเนาะพี่น้อง ผู้ใดเอิ้นว่าจั่งใดแหน่ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้ะ โอ้ มาบ่ทันเนาะ มันเฒ่าก่อน นี่ ขาแบบนี้นะ เห็นบ่จ้ะ ตัดปุ๊บนี่มันสิมีความแน่นแข็ง อันนี้เอาไว้ได้หลายจ้ะ แอลบ่ได้ตัดหลาย เก็บกันเป็นรัวๆ ดอกตะมุตะมิอวบๆ นี่ พี่น้อง มาหาเห็ดผู้เดียวก็ตื่นนกตื่นกาเด้พี่น้อง นกบินอยู่ตึดๆ อยู่เมื่อกี้นี่ เป็นวังเวงวังเวงในหาเห็ดผู้เดียวก็ได้ ถ้าแบบว่า โอ้ หนอน นั่นเห็นบ่ เป็นหยังแอลค่อยตัดออกหลายๆ เพราะว่าบางทีมันมีหนอนพี่น้อง เฮาก็ต้องตัดเสาะหาเนาะ ถ้ามันมีหนอน โอ้ ไม้ก็สิทิ่มตา หาแต่เห็ดหลาย ลางเทื่อกะลืมเบิ่งง่าไม้ง่าไหล โอ้ งามคักเนาะพี่น้อง ดอกนี้ อ้วนตุ๊ปุ อ้วนตุ๊ปุเลย มีแต่ดอกตุ่มๆ พี่น้อง ไปหาต่อ เห็ดหยังเนาะแดงๆ นะ ไม่รู้เลย พี่น้องจ๋า มาสะออนเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง พู้นนะ ปาด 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 พี่น้อง พวกเจ้าเห็นบ่ หนึ่งดอกค่ะ สองดอกค่ะ สามดอกค่ะ สี่นู่น ห้าดอกเฒ่า เราไม่เอา เก็บกันเลยจ้ะ มา พี่น้อง พู้นนะ ตุปุติปิถ่าเฮาอยู่ ไปจ้ะ หมุนป่าเฮา <sighs> เก็บ แล้วค่อยไปตัดเอาเทื่อเดียวเลย โอ้ย มา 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 เฒ่าไปไหม เฒ่าไปไหม มา งามพี่น้อง นี่เห็นบ่ หม่นเด้อค่ะ โอ้ย ถามว่า อยู่ใต้ต้นไม้กำตำนี่กะลำบากอยู่เด้อ หม่น ย่านไม้ทิ่มตากะพอแล้ว ว้าว โอ้ย ไปจ้ะ ออกไปตัดข้างนอกเขา หม่นป่าหม่นดง นี่ นั่งสะตัวบัดทีนี้ ได้หลายดอกแล้วก็ตัดสะตัวบัดนี้ นี่ สวยไหมจ๊ะ สวยเนาะพี่น้องเนาะ อันจังซี่เนี่ย คันถ้าดอก อันนี้แอลก็ตัดออกเลยจ้ะ รังผึ้งนี่ แต่ว่าขาเนี่ยโอเคอยู่ ขายังแข็งอยู่ โอเค ตัดพี่น้อง นี่จ้ะ ไปรวดเร็วนะคะ นี่ นี่ กะสิแมงสิหยังอยู่เด้พี่น้อง นี่นะจ๊ะ นี่ถ้าแบบว่า คือเวลาแอลตัดนะ แอลสิตัดแบบว่า ถ้ามันเห็นสีแบบขาวๆ ดำๆ ตรงขาน่ะ มันเหมือนกับมันสิเป็นเชื้อได้นะจ๊ะพี่น้อง แอลก็เลยตัดออกหลาย ไปพี่น้อง หาต่อ พี่น้อง ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง ตะมุตะมิ เบิ่งดู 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 นางเอกของป่ามาแล้วค่ะ นี่ นางเอกของป่า โอ้ งามพี่น้อง สะออน สะออน ตะมุตะมิ ดอก นี่ สองดอก นั่น ดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง กำลังออก ตะมุตะมิ ส่ำนี่นะแซ่บจ้ะ แซ่บ แกง กรุบกรุบ นี่ แอลสิตัดน่ะ แอลสิตัดเริ่มจากจังซี่น่ะจ้ะ เพราะว่ามันสิเอาไว้เป็นเสี้ยดีที่สุดจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ งามหลายพี่น้อง งามงาม เหลียวไปเหลียวมา ดอกนี้อยู่ข้างล่าง โอ้ย พี่น้อง ย่างกายสากไปได้วังหนึ่งนั่น เดี๋ยวกลับมาเห็นตะปุอยู่ ใกล้ๆ กัน เมื่อกี้นี่ สี่ห้าดอก จุนี่ ไปจ้ะ หาต่อ มา นั่น นางเอก ตั้งขมูอยู่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่เวลาตัดพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเก็บเห็ดแล้วก็สิชินว่าตัดแบบใด ระดับใดเนาะ นี่ มันบ่สั้นเด้พี่น้อง แอลตัดนี่ ยังงาม ยาวอยู่เด้ แล่นคุยลุย แล่น เห็ดแล่นพี่น้อง งามเนาะจ้ะ ตะมุตะมิ นิ่มบ่ บ่รีรอจ้ะพี่น้อง โอ้โห งาม นี่ นั่น ว้า จุปากคักๆ พี่น้อง งามแต๊ๆ สุดยอดเลย กำลังสวยๆ สามสี่พี่น้องเกิดนำกัน <laughs> อย่างสวยจ้ะ เลิศเลอ ว่าไปแล้วก็ <laughs> ถัดมาหน่อยเดียว ดอกนั้นเฒ่าไปบ่นี่ พี่น้องคิดว่า โอ้ พูดถึง เอาได้ก็เอาอยู่เด้นะพี่น้อง นี่ โอ้ ขาหลุดคุยลุย พูดถึงถ้าผู้ใดแบบยังบ่ได้เห็ดก็เอาได้เนี่ยจ้ะดอกนี่ ตัดขาตัวพี่น้อง โอ้ ดอกนี้เฒ่าโพด แอลบ่เอาดอก เอาไว้เป็นเสี้ย โอ้ งามคักดอกนี่ โอ้ โอ้ พู้น โอ้ ดอกหลุดคุยลุยพี่น้องเอ้ย ดอกหลุดคุยลุย เบิ่งขาก่อน ขาอวบดีอยู่ ขาแข็ง สิแอวเอาจ้ะ นี่ อ้วนตุปุเนาะพี่น้องเนาะ งามคัก หาเห็ด ได้ยินเสียงน้ำตกพี่น้อง เลยนั่งเซาเมื่อยจ้ะ นี่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการหาเห็ดอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ม่วนจ้ะ ย่างผู้เดียวมื้อนี้ โอ้ย ได้ยินเสียงน้ำก็มีแฮงจ้ะพี่น้อง สดชื่น โอเค สำหรับมื้อนี้แอลก็ขอตัวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ กับน้องเห็ดตะมุตะมิเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้แอลก็ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า ตะมุตะมิ แอลว่าแอลจะจอดอีกหม่องหนึ่งอยู่จ้ะ ว่าสิมีเห็ดบ่ แต่ว่านี่ป่าเดียวเด้จ้ะพี่น้อง นี่ป่าเดียวนะจ๊ะ คลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็โอ้ม่วนหลายพี่น้อง แอลว่าแอลมาเก็บผู้เดียวน่ะก็คือดีจ้ะ เพราะว่ามันก็บ่ฟ้าวเนาะจ้ะ มันก็ได้เก็บเห็ดแบบสบายๆ เนาะ โอ้ คลิปมื้อนี้ม่วนจ้ะ เก็บเห็ดผู้เดียว กะได้หลายพร้อมนะ พี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อจ้ะ ให้ เป็นกำลังแรงใจให้แอลในการทำคลิปอีกต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง ม่วนๆ จ้ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ไปแล้วจ้า